สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก่อนที่จะไปพูดเรื่องที่จะพูดในวันนี้ ก็อยากจะมาอัปเดตเรื่องโควิดไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะ ชื่อสายพันธุ์โอมิครอนค่ะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มาจาก South Africa นะคะ ซึ่งมีความรุนแรงกว่าสายพันธุ์เดลต้า แล้วก็ยังไม่มีโควิดวัคซีนตัวไหนที่ป้องกันได้ ตอนนี้ได้ข่าวว่าเข้าสู่สหรัฐอเมริกาแล้ว แต่ยังไม่ confirm case นะคะ แล้วก็เขาก็มีการเตือนว่าโควิดในช่วงหน้าหนาวที่จะถึงนี้มันจะมีความรุนแรงขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศของปีนี้นะคะ นักพยากรณ์เขาคาดเดากันว่าเขาเรียกว่าพยากรณ์กันว่าจะมีความหนาวที่รุนแรงนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้โควิดเคสนั้นเพิ่มสูงขึ้น อย่างเมื่อวานนี้เฉพาะที่นิวยอร์กรัฐเดียวนะคะ ก็เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นเคสใหม่ แปดพันสองร้อย เคส ที่โอไฮโอ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เคส ที่แมสซาชูเซตส์ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบแปด เคส แล้วก็เพนซิลเวเนีย หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เคส ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเตรียมรับมือกับสิ่งนี้เอาไว้ด้วย รวมถึงห้าง Grocery Public นะคะ ซึ่งเป็นห้าง Grocery ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ทาง Southeast ของอเมริกาทางใต้นะคะ ที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ สาขาในอเมริกาก็เตือนว่าช่วงที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีสินค้าขาดแคลนนะคะ ซึ่งเพราะว่าการขนส่งสินค้านั้นมีปัญหาในเรื่อง supply chain สิ่งที่จะขาดแคลนก็ได้แก่ cranberry sauce ที่เป็นกระป๋องนะคะ พวกน้ำเกรวี่ต่างๆ น้ำมันพืช น้ำมัน canola oil นะคะ ครีมชีส เบคอน sausage ที่นำมาทำเป็นอาหารเช้านะคะ กระดาษทิชชู่ กระดาษชำระ พวก paper towel อะไรต่างๆ อาหารว่างชนิดอาหารขบเคี้ยวนะคะ น้ำอัดลมที่สำคัญก็คืออาหารสัตว์จำพวกอาหารสุนัขและอาหารแมวค่ะ กำลังจะขาดแคลนในช่วงหน้าหนาวที่กำลังจะถึงนี้นะคะ อันนี้เขาก็เตือนเอาไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าถ้าไปที่ห้างบางทีท่านอาจจะซื้อได้แค่เฉพาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปริมาณในเท่าที่ห้างเขาจำกัด คุณอาจจะไม่สามารถซื้อได้ที สามสิบ สี่สิบ กล่องอะไรเงี้ย เขาอาจจะให้ได้คนละ ห้า กล่อง สิบ กล่องอะไรก็ว่ากันไป เพื่อเป็นการแบ่งสรรปันส่วนให้ชาวบ้านเขาได้ด้วยนะคะ ทีนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำเทปพูดไปถึงเรื่องของว่าถ้าเกิดสามีคุณเนี่ยเสียชีวิตกระทันหันขึ้นมาแล้วคุณจะต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับใครที่ไม่ได้ดูก็เดี๋ยวเรา แปะลิงก์เอาไว้ให้ในความเห็นที่หนึ่งนะคะ ก็มีหลายคนชอบใจ แล้วก็มีคุณป้าคนนึงค่ะ ติดต่อมาจากที่แคลิฟอร์เนีย ก็บอกว่าอยากจะให้เล่าเรื่องของป้านั้น เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นด้วยนะคะ นอกเหนือจากเรื่องที่เราพูดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณป้าเล่าว่าได้แต่งงานกับสามีชาวอเมริกันค่ะ ซึ่งเป็นอดีตทหารผ่านศึกนะคะ ซึ่งเมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยสามีก็มาค้นพบว่าตัวเองนั้นป่วยค่ะแล้วก็กำลังจะเสียชีวิต แต่ว่าก็ได้ทำพินัยกรรมให้กับคุณป้าเอาไว้นะคะ โดยที่เป็นการยกบ้าน ยกรถให้ แล้วก็ยกเงินสดให้ ให้คุณป้าด้วยเพื่อที่ว่าเมื่อเสียชีวิตไปแล้วคุณป้าจะได้อยู่ได้อย่างสุขสบายขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่าสามีคนนี้ก็คือคุณลุงเนี่ยก็มีเมียเก่ากับลูกเก่าอยู่แล้วนะคะแล้วก็เมื่อคุณลุงเสียชีวิตไปคุณป้าก็เอาพินัยกรรมนี้ไปให้กับทางทนายความค่ะซึ่งจริงๆแล้วเรื่องราวก็มันไม่ควรจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะทีนี้บังเกิดบังเอิญว่าในงานศพของคุณลุงค่ะลูกชายก็เอา กระดาษหลายฉบับนะคะที่คุณป้าอ่านไม่ออกนะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่มีการแปลใดๆทั้งสิ้นมาให้คุณป้าเซ็นนะคะบอกว่าเป็นเรื่องของงานศพให้ช่วยเซ็นให้ด้วยนะคะแล้วก็ให้คุณป้าเขียนเช็คนะคะเซ็นชื่อนะให้ด้วยแต่ว่าเป็นเช็คที่เป็นเช็คเปล่าหมายถึงว่าไม่ได้เป็นระบุว่าเป็นชื่อใครแล้วก็ไม่ได้เป็นการระบุวงเงินนะคะว่าให้เท่าไหร่นะคะคุณป้าด้วยความซื่อต้องบอกว่าด้วยความที่ไม่รู้นะคะไม่รู้ทั้งกฎหมายและไม่รู้ภาษาอังกฤษก็เซ็นไปค่ะหลังจากงานศพเสร็จสิ้นแล้วถึงได้มาทราบว่าโดนอถอนเงินไปเกลี้ยงบัญชีเลยนะคะเพราะว่าไอเซ็นเช็คทั้งหมดไว้เนี่ยเป็นชื่อคือเป็นแค่ลายเซ็นของป้าแต่ที่เหลือไม่ได้ระบุจำนวนเงินแล้วก็ไม่ได้เขียนว่าให้ใครนะคะก็คือโดนถอนไปจนเกลี้ยงแบงค์เลยทีเดียวรวมถึงทรัพย์สินส่วนอื่นๆนะคะก็ตกกลับคืนสู่ลูกชายของคุณลุงไปนะคะเพราะว่ามาทราบทีหลังว่า กระดาษที่เขาให้เซ็นนั้นน่ะเป็นกระดาษที่เขียนว่าคุณป้าไม่เอาอะไรนะคะในพินัยกรรมคุณป้าจะขอยกคืนให้ลูกชายของลุงทั้งหมดซึ่งคุณป้าไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเรื่องนี้เลยนะคะเพราะว่าทำไปโดยที่อ่านไม่ออกคุณป้าก็เลยอยากจะบอกว่าให้มาเป็นอุทาหรณ์ให้ด้วยนอกเหนือจากสิ่งที่เราพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าที่มาแชร์เรื่องนี้แต่ตอนนี้ฟ้าหลังฝนคุณป้าแต่งงานใหม่แล้วก็มีชีวิตแล้วก็มีความสุขกับชีวิตใหม่แล้วนะคะเอาเป็นว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็พูดถึงเรื่องของการสร้างเครดิตนะคะก็มีน้องผู้หญิงถามมาว่าพี่แล้วหนูเป็นแม่บ้านเนี่ยหนูไม่มีงานทำแล้วหนูจะสร้างเครดิตได้ยังไงนะคะคุณก็สามารถที่จะสร้างเครดิตได้ในหลายวิธีซึ่งวันนี้เราจะพูดวิธีที่หนึ่งก็คือเรื่องของการที่คุณสามารถที่จะไปขอทำ Secure Credit Card ได้นะคะโดยที่คุณไปที่ธนาคารของคุณที่คุณมีอยู่ก็ไปคุยกับทางธนาคารว่าฉันอยากจะเริ่มที่จะสร้างเครดิตให้กับตัวเองบ้างละขอมีบัตร credit card เป็นของตัวเองบ้างนะคะซึ่งธนาคารเขาก็จะให้คุณมันก็จะมีค่ามัดจำหรือค่าประกันประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย เหรียญนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีเครดิตอะไรเลยนะคะก็ต้องจ่ายค่าประกันหรือค่ามัดจำไปแล้วธนาคารก็จะออกบัตรเครดิตให้นะคะโดยให้วงเงินคุณเป็นวงเงินเล็กๆกันนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย เหรียญให้คุณเริ่มที่จะนำเครดิตไปใช้นะคะตอนแรกเขาจะไม่ให้วงเงินสูงมากทีนี้คุณก็เริ่มที่จะนำไปใช้ซึ่งเราก็แนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะเริ่มเอาไปใช้เนี่ยให้ใช้จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟโทรศัพท์นะคะในชื่อของคุณเพราะว่ามันจะมี record ค่ะซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เครดิตของคุณนั้นดีขึ้นนะคะแล้วก็อย่าใช้เครดิตเกิน ส สิบเปอร์เซ็นต์จากวงเงินที่มี เดี๋ยวเราจะเราจะอธิบายให้ฟังต่อว่าทำไมไม่ให้เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์จากวงเงินที่มีนะคะ ที่สำคัญก็คือคุณควรที่จะจ่ายเงินคืนให้ตรงเวลา เช่นถ้าเกิดเขาบอกให้คุณจ่ายเงินทุกๆเดือนนะคะ ในวันที่หนึ่ง ก่อนวันที่หนึ่ง คุณควรจะจ่ายให้ตรงเวลานะคะ เพราะถ้าเกิดคุณจ่ายไม่ตรงเวลา คุณจะต้องเสียค่า late fee ก็คือเสียค่าปรับการที่คุณจ่าย late ซึ่งมันแพงมาก แล้วก็อาจจะต้องเสียค่าดอกเบี้ยในราคาที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งในการทำ Secure Credit Card เนี่ยนะคะ Robinhood ก็สามารถที่จะทำได้ เพราะว่าธนาคารบางธนาคารก็เปิดโอกาสให้ Robinhood ได้ใช้ ไอ ที Number ในการที่จะเปิดธนาคารได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Robinhood ที่มี Paycheck นะคะ ที่ไปโชว์ให้เขาดูว่าคุณมีงานประจำทำ เขาก็สามารถที่จะทำให้คุณได้นะคะ ในส่วนที่สองนะคะ ถ้าจะไม่ทำเป็นแบบนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือการเป็น authorized user ค่ะ authorized user ก็หมายถึงว่าการเป็นผู้ถือบัตรร่วมนะคะ สมมุติว่าสามีคุณมีบัตรเครดิตอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้เขาช่วย add ชื่อคุณอีกคนนึงนะคะ ได้มีบัตรนะร่วมกันกับสามีนะคะ แล้วก็ช่วยกันใช้ช่วยกันจ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรต่างๆ ที่คุณใช้กันเนี่ย จะได้มีชื่อคุณอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ก็จะเป็นการสร้างเครดิตร่วมกันกับสามีคุณนี่ก็จะเป็นวิธีที่สองนะคะ ส่วนวิธีที่สามเขาเรียก co-signer ค่ะ ก็คือการหาคนมาค้ำประกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึง เพราะว่าเราต้องหาคนที่ไว้วางใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเขาไว้ใจเราหรือว่าเราไว้ใจเขา แต่ส่วนใหญ่เขาก็ต้องไว้ใจเราด้วยนะ เพราะเขาต้องเป็นคนมาค้ำประกันให้คุณ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นสามีคุณก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณอยากจะไปซื้อรถมือสองสักคันหนึ่ง คุณก็ไปที่ dealer สมมติคุณไปเจอรถคันหนึ่งราคา ห้าพัน เหรียญนะคะ อาจจะเป็นมือสองแล้วก็คุณก็จ่ายค่า down payment ไปที่เหลือ car note นะ ไอ้พวก ไอ้พวกที่ต้องจ่ายรายเดือนเราเรียกว่า car note นะคะ คุณก็จ่ายผ่อนไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน โดยที่คุณเองไม่มีเครดิตนะคะ แต่ว่าสามีคุณสามารถที่จะเป็นผู้ค้ำประกันให้คุณได้ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการสร้างเครดิต อาจจริงๆอาจจะไม่ใช่ต้องเป็นสามีคุณก็ได้นะคะ จะเป็นเพื่อนก็ได้ที่เขาไว้ใจคุณที่จะมาค้ำประกันให้คุณก็ได้ แล้วคุณก็ผ่อนจ่ายไปให้ตรงเวลา ก็จะเป็นการช่วยสร้างเครดิตให้คุณด้วยนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็น co-sign เหมือนกัน แต่เป็นการขอกู้เงินค่ะ โดยที่คุณสามารถที่จะไปขอกู้เงินที่ธนาคารนะคะ ในวงเงินเล็กๆ ไม่ต้องไม่ต้องมากนะคะ แต่ว่าก็ต้องมี co-signer เหมือนกัน ก็คือคนที่เป็นคนค้ำประกันในการที่จะไปขอกู้เงินออกมานะคะ แล้วก็เขาจะช่วยค้ำประกันให้คุณ แล้วคุณก็ทยอยจ่ายคืนไปให้ตรงเวลา นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่คุณจะช่วยสร้างเครดิตให้คุณได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่วิธีที่คนทำกันจะเป็นวิธีแรก คือไม่ต้องไปรบกวนชาวบ้าน หมายถึงไปขอ secure credit card จากแบงค์นะคะ หรือว่าถ้าเกิดสามีมีเครดิตอยู่แล้วก็ให้เขา add ชื่อคุณเป็น authorized user เป็นผู้ถือบัตรอีกคนหนึ่ง มันก็จะเป็นวิธีที่ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้ในแต่ละปีเนี่ยรัฐบาลเขาจะมีโควต้าให้ทุกคน อันนี้ออกมาเป็นกฎหมายนะคะว่าคุณสามารถที่จะเช็คเครดิตของคุณได้ฟรี พอหลังจากที่คุณเริ่มใช้เงินใช้บัตรเครดิตเนี่ยคุณชื่อของคุณก็จะเข้าไปอยู่ใน System ก็จะอยู่ใน Record ใช่ไหมคะ ถ้าคุณใช้บัตรดีคุณจ่ายดีนะคะ ตรงเวลาเสมอเนี่ยคะแนนของคุณจากที่มัน เขาเรียกว่าน้อย มันก็จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จากความซื่อสัตย์ของคุณค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยห้าสิบ นี่ถือว่า excellent เลยนะคะ เป็นเป็น good credit excellent ระดับดีมากๆนะคะ จากที่คุณเคยแย่นะคะ มันก็จะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ นี่คือวิธีการที่ชื่อของคุณมันอยู่ใน system แล้ว มันก็จะเป็นจะเป็นแบบนี้นะคะทีนี้คุณสามารถที่จะไปขอฟรี credit check ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ในความเห็นที่ หนึ่ง ว่าคุณสามารถที่จะขอฟรี credit check ได้ยังไงนะคะ และข้อดีของมันก็คือ มันจะเป็นการที่ทำให้คุณทราบว่าตอนนี้คะแนนเครดิตของคุณเนี่ยมันถึงไหนแล้ว อันนี้คือข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง ก็คือคุณติดหนี้เสียอะไรไว้บ้างที่คุณอาจจะไม่ทราบ เช่นบางทีหนี้จากโรงพยาบาล เพราะบางทีโรงพยาบาลเนี่ยชอบส่งบิลค่ารักษาพยาบาลมาที่มันแยกกันบางทีมาเป็น สิบ ยี่สิบ บิลหลังจากที่คุณไปรับการรักษาแล้วนะคะ บางทีคุณก็อาจจะ missing คุณอาจจะไม่ได้จ่ายไปบ้าง ซึ่งตรงนี้จะทำให้คุณสามารถที่จะติดตามแล้วก็ไปตามจ่ายหนี้ที่คุณไม่ทราบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดี จะได้ทราบว่าตอนนี้เครดิตตัวเองอยู่ที่ไหน แล้วจะได้ไปตามจ่ายหนี้สินที่คุณเคยมีนะคะ ทีนี้พอคุณรู้ว่าเครดิตของคุณเริ่มที่จะดีแล้วแบบนี้เนี่ยนะคะ สมมติสกอร์คะแนนมันเริ่มสูงขึ้นคุณก็สามารถที่จะ ขอเพิ่มวงเงินได้นะคะ จากเท่านี้ก็ขอเพิ่มวงเงินให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ หรือว่าคุณสามารถที่จะขอสมัครบัตรเครดิตใบที่ สอง หรือใบที่ สาม ได้ แต่เราไม่แนะนำให้คุณไปสมัครหลายๆใบนะ เพราะการมี credit card หลายๆใบเป็นการแสดงถึงว่าคุณน่าจะเป็นพวก manage เรื่องของการเงินไม่ค่อยดี อาจจะเป็นพวกนักโปะหนี้นะคะ เอาไอ้นี่ไปโปะอันนู้น เอาไอ้นู้นไปโปะอันนี้นะคะ คุณจะมีแค่สัก สองสามใบก็พอแล้วนะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เราพูดว่าไม่ควรใช้เครดิตเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย วิธีการคิดในการที่เขาจะให้สกอร์ของคุณเนี่ย เขาคิดยังไงนะคะ ก็คือยกตัวอย่างเช่น สมมติมีคนคนนึงมีบัตรเครดิต สาม ใบนะคะ ใบที่ หนึ่ง มีวงเงิน ห้าพัน เหรียญ แต่เขาไม่เคยใช้เลย เขาใช้ ศูนย์ ก็เท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เขาใช้ ใบที่ สอง เขามีวงเงินหมื่นเหรียญแต่เขาใช้ไปตั้ง แปดพัน เหรียญเท่ากับใบที่ สอง เขาใช้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใบที่ สาม เขามีวงเงิน เจ็ดพัน เหรียญแต่เขาใช้ไปแค่เพียงพันเหรียญเท่ากับเขาใช้ไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์วิธีการที่ credit utilization เนี่ยนะคะเขาจะให้สกอร์ก็คือเขาจะเอาวงเงินของทั้ง สาม อันมารวมกัน เท่ากับคนคนนี้มีวงเงิน สองหมื่นสองพัน เหรียญใช้ไป เก้าพัน เหรียญนะคะ คนคนนี้ใช้มากถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่าใบที่ หนึ่ง กับใบที่ สาม จะใช้น้อยก็ตาม แต่วิธีการคิดคำนวณสกอร์เขาจะคำนวณทุกอันมารวมกัน แล้วดูว่าคุณใช้สูงกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณใช้สูงเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์สกอร์คุณจะไม่ค่อยขึ้นนะคะ นี่ก็คือเป็นวิธี แต่วิธีแก้คืออะไร วิธีแก้ก็คือสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ใช้เงินจากบัตรเครดิตเยอะก็จริง แต่เวลาคุณจ่ายคืน ยกตัวอย่างเช่นเดือนนี้คุณใช้ตั้ง เก้าพัน เหรียญนะคะ คุณใช้ตั้ง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่วิธีการจ่ายคืนสมมุติคุณจ่ายคืน เจ็ดพัน เหรียญจาก เก้าพัน เหรียญนะคะ ก็คือมันต่ำมันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่คุณใช้ นี่ก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้สกอร์ของคุณดีขึ้น ก็นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ maintain score ของคุณให้มันดีขึ้น ก็คืออย่าใช้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือถ้าคุณรู้ว่าคุณใช้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เวลาจ่ายคืนควรจะจ่ายคืนให้เยอะหน่อยนะคะ ให้มันเหลือ balance เนี่ยไม่มากไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์สกอร์ของคุณก็จะสูงขึ้นแบบนี้นะคะ อีกอันหนึ่งที่เราจะเตือนก็คือมีคนไทยหลายคนที่นิสัยไม่ดีนะคะ ก็คือเวลาที่มาอยู่อเมริกาเนี่ยชอบมีบัตรเครดิตหลายใบ แล้วก็ใช้แบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเต็มวงเงินเลย บางคนใช้แบบเต็มวงเงินทุกใบ แล้วก็หนีกลับประเทศไทยไปเลย โดยที่แบบว่าเปิดตูดหนีไม่จ่ายค่าบัตรเลยเนี่ยนะคะ อันนี้คุณก็จะติด record ไป เจ็ด ปี ชื่อของคุณนะคะ จะยังอยู่ใน record หรือถ้าคุณหนีหนี้นะ เจ้าของเจ้าของบัตรเครดิต เขาไม่สามารถที่จะไปบังคับธนาคารให้คุณมาเอาเงิน เขาเรียกว่าไปดึงเงินจากธนาคารของคุณมาโดยที่คุณไม่ยินยอมได้นะคะ ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้คุณสมมุติว่าสิ้นปีคุณได้ tax return ได้ tax refund ทางเจ้าของหนี้เขาก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับให้ ไอ อาร์ เอส เอาเงินมาให้เขาได้ แต่เขาจะใช้วิธีคือไปขึ้นศาลนะเขาก็จะไปฟ้องศาลนะคะ ถ้าเกิดว่าศาลเห็นว่าคุณยังทำงานอยู่นะคะ Social Security ของคุณยังรับเงินอยู่ ยังเคลื่อนไหวอยู่นะคะศาลก็สามารถที่จะสั่งให้เจ้าของบัตรเครดิตนั้นเป็นผู้ชนะ แล้วก็สามารถที่จะ take เงินจาก paycheck ของคุณทุกๆ paycheck ได้นะคะ โดยศาลสั่งแล้วคุณก็จะต้องโดนยอมจ่ายนะคะหนี้บัตรเครดิตจาก paycheck ทุกๆ paycheck จนกว่าจะหมดหนี้สินไป นี่คือวิธีที่เขาสามารถที่จะทำได้ อีกอันหนึ่งที่คนไทยชอบทำเลยนะคะ ก็คือการ file bankruptcy ก็คือการฉันมีหนี้สินเยอะ แต่ฉันไม่อยากจ่ายนะคะ ฉันไปซื้อนั่นซื้อนี่เยอะเยอะแยะไปหมดแล้วไม่อยากจ่ายคืน ก็ใช้วิธีฟ้องล้มละลายไปเลยว่าตัวเองเป็นผู้ล้มละลายไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้สินได้นะคะ ซึ่งหลายคนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ easy easy ง่ายๆ ก็ไม่เป็นไรก็แค่ล้มละลายไป แต่ record ของการล้มละลายจะอยู่กับคุณ สิบ ปีค่ะ และถ้าในอนาคตคุณอยากจะทำงานกับรัฐบาลในกระทรวงใหญ่ ๆ ที่เป็นกระทรวง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรื่องงานรัฐบาลเราจะอธิบายทีนึงนะคะว่ากระทรวงไหนเป็นกระทรวงสำคัญไม่สำคัญยังไง แล้ววิธีการแจกแจงเขาทำยังไง แต่ถ้าคุณ file bankruptcy หรือฟ้องตัวเองล้มละลายเนี่ยนะคะอย่าหวังว่าจะเข้ากระทรวงการต่างประเทศ อย่าคิดว่าจะเข้ากระทรวงกลาโหม อย่าคิดว่าจะเข้ากระทรวงความมั่นคง และอย่าคิดว่าจะได้เข้างานที่เกี่ยวกับหน่วยข่าวกรองของสหรัฐนะคะ หน่วยข่าวกรองของสหรัฐมีทั้งหมด สิบเจ็ด หน่วยงาน ไม่ใช่แค่ เอฟ บี ไอ กับ ซี ไอ เอ เท่านั้น แล้วถ้าบังเอิญ คุณ file bankruptcy ช่วงนั้น แล้วบังเอิญลูกคุณสมมุติกำลังจบจากมหาวิทยาลัยใหม่ๆ บังเอิญจะได้เข้ารับงานตำแหน่งสูงนะคะตำแหน่งดีๆ ที่มีความมั่นคงในกระทรวงกลาโหม หรือกระทรวงความมั่นคงก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเขาเห็นว่าพ่อแม่ file bankruptcy หรือว่าล้มละลายอยู่ ลูกคุณอาจจะไม่ได้ตำแหน่งด้วยนะคะ เพราะว่าเขาดูแล้วพ่อแม่ท่าทางมีหนี้สินเยอะนะคะ มีปัญหาทางด้าน finance ท่าทางจะขายความลับกับรัฐบาลได้แน่ ๆนะคะ บางทีลูกคุณอาจจะโดนเอฟเฟกกับตรงนี้ไปด้วย ขอให้คิดให้ดีนะ สิ่งที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะติดตามคุณไปในอนาคตโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ ดังนั้น manage บริหารเงินให้ดี มีมากก็ใช้น้อย มีน้อยก็ใช้น้อย ไม่จำเป็นต้องฟุ่มเฟือย โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ช่วงโควิดนะ เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ประหยัดไว้ให้ดีที่สุดนะคะสำหรับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามอีกนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ สวัสดีนะคะ